อันนี้ใส่ตาแล้วบ่
โอ้โห
เออก็เอาเหรียญใส่บ่ กับแผ่น
องค์พระสังกัจจายใส่ตาแล้วนะคะ
เอากับแผ่นทองกับเหรียญมันบ่
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เออเอาแยกเลขออกก่อน
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเอสดาพารวยนะคะ
อันนั้นก็
ค่ะ วันนี้แม่ครูท่านก็ได้มาที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ
ความความความบวงสามสิบสองความ ห้าสิบเจ็ดมันบ่
ค่ะ มาดูองค์พญานาคนะคะ
อ่ามาดูได้
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ครูค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอามาเบิ่งความเรียบร้อย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ ละสิแล้วแล้วแล้วมื้ออื่นฉลอง <laughs> ลำลำบวงสรวงปู่
ค่ะ
มื้ออื่น มื้ออื่นวันที่สิบหกเนาะ
ค่ะ
มื้อสันวันดี
วันนี้วันรวยๆนะคะ
วันรวย มื้ออื่น เรียบเรียบร้อยนะคะ
เนี่ย หางเป็นสายลุงเลยอะแม่ครู
อืมเป็นสวยเนาะ
ค่ะ
งามงามงาม อันนี้เป็นด้านหาง
ค่ะ
อันนี้ด้านหาง อืม อันนี้ปู่สุโกธนาคราช ธนาคนันตนาคราช ปู่เห็นไหมว่าปู่ อันนี้ด้านหาง ด้านหาง
โอ้ทำเป็นมุกด้วยเปล่าคะ
ค่ะ
ขาว
ด้านหางสวย
ๆค่ะนี่เป็นด้านหางนะคะ
ด้านหาง
ทีนี้แม่ครูท่านก็จะได้มาลำถวายให้ปู่นะคะ
เป็นลำถวายมือ ตอนเศร้าเศร้าเด้อถ้าติดตามรอติดตาม รอติดตามเบิ่ง หลักกาเสร็จจากนี้กะสิแม่นปลูกกระเบื้อง
ค่ะ
เก็บความเรียบร้อยนี่แล้วก็ สิทาสีโบสถ์ใหม่ประตู บูรณะใหม่ประตูหน้าต่าง สี ถ้ามันบ่งามเราก็เพิ่มเติมแต่ว่ามันก็บ่อันเก่าเลยมันมันเข้าสิเปลี่ยนสีใหม่ก็ได้
ค่ะ
เอาไปสีใหม่ก็ได้ อืม ถ้าสิเอาเป็นสีสีใดสีงามเนาะสีเหลืองเลยเนาะ
ค่ะ สีเหลืองทอง
เออเหลืองเนี่ยเฮ็ดแบบนี้บ่
ค่ะ
สีสวยงามมันสิเข้ากันเนาะอันนี้มันมันสีสีจืดโพดมันออกสีชมพูแม่นบ่
จ้ะ
เขาเปลี่ยนใหม่ นี่ล่ะมื้ออื่นก็สิอันนี้คือด้านหน้านะคะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์เสร็จสมบูรณ์ มีความเรียบร้อย หอระฆังก็เสร็จ เหลือแต่พญานาคน้อยสี่องค์ ผู้ใดที่ว่าเหมานาคน้อยขั้นขั้นหมานวันนี้ยันมันนาคน้อยที่จะเป็นเจ้าภาพเหมาอัน
ค่ะเดี๋ยว จ้า
พญานาคน้อยสี่องค์อยู่ ว่าแน่แล้วอันอันนาคน้อยได้รับแสนมันว่า
เหมา เหมาสร้างเลยนะคะ
หมอสั่งจะมาเด้อถือรางวัลที่หนึ่งอีก
พญานาคน้อย ค่ะ
ผู้บอกให้ยิบเลย
ห้าใบ
ค่ะ
รางวัลที่สองก็ได้หลายแสนเพิ่น
เออว่าธรรมดาเนี่ยนาคน้อยห้ามมีบุญในห่วงสังนาคน้อยแล้ว
จ้า
ให้ได้ได้อนาคน้อยเอ้ยให้นาคน้อยได้เด้อ
นาคน้อยสี่องค์ นาคน้อยให้นาคน้อยได้เด้อสิมีภาพจำลองเจ้าของเลย
นี่นี่ มีแนวเกี่ยวโยง
เออแล้วเอาถ้าผู้ใดมา
ค่ะนี่ก็กำลัง สร้างองค์พระสังกัจจายนะคะ
เออสร้างพระองค์พระสังกัจจายสว่างเบื้องหลังหลังดูหามีตัวดี
ค่ะ ค่ะดูนะคะว่า ช่างกำลังทำอะไรอยู่นะคะตอนนี้ ตอนนี้ช่างกำลังทำอะไรอยู่คะ
ผ้าสังฆาครับ ผ้าสังฆา
โอ้ผ้าสังฆาใช่ไหมคะ
ครับ ผ้าสังฆา
เจ้ามื้อนี้จะมาผู้เดียวบ่มีลูกน้องบ่น่ะ
รู้ไปเกี่ยวเขาเหมือนยังไง
โอ้
โอ้เหลือช่างคนเดียวนะคะที่กำลัง
เกี่ยวไปเกี่ยวเขาเมื่อได้ได้มาเงาผู้เดียว
ปั้นองค์พระสังกัจจายนะคะ ฝันดีไหมคะช่าง
ยังไม่ได้ฝันอะไรเลยครับ
พรุ่งนี้ก็จะรวยแล้วนะ
ครับ
ฝากบอกแนวทางให้ เอฟ ซี หน่อยสิคะ มีตัวไหนเนาะ
ครับซื้อเลขน้ำแม่กู้น้ำปูคนเหรอครับ
แม่ครูแม่ครูกับปู่ท่านก็ได้ให้
ผมก็ได้
เจ็ดศูนย์นะคะ
ครับ
ก็ให้เป็นแนวทาง
ครับ
กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาเดินดูพระสังกัจจายด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ พญานาคก็ได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็เหมือนที่แม่ครูท่านได้กล่าวไปนะคะ ว่าก็เหลือ กระเบื้องนะคะ แล้วก็ ทาสีโบสถ์นะคะ แล้วก็ พญานาคน้อย อยู่หน้าโบสถ์นะคะนั่นก็เหลืออยู่สี่องค์นะคะ ก็จะได้บูรณะสร้างใหม่นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นองค์พระสังกัจจายค่ะ ค่ะดวงตาของท่านก็ได้ใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวเอสจะซูมให้ดูนะคะ ค่ะดวงตาสร้างเสร็จแล้วค่ะ ก็เริ่มใส่ดวงตาแล้วนะคะ ดวงตาก็ใส่เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็อย่าลืมหน้าตักนะคะ หน้าตักองค์พระสังกัจจายที่ ปู่ท่านได้วัดให้ นะคะ ก็เป็นเจ็ดสิบนะคะ หรือเจ็ดศูนย์นะคะ ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องเอสดาพารวยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เอสดาพารวยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ